ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี สุภูสุคนนะครับ มื้อนี้ก็ได้มีเวลามาเบิ่ง รถไถ เดินตามนะครับ มาดัดแปลงเป็น นั่งขับนะครับ ว่ามื้อนี้ ช่างเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ อ่า รับชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ มื้อนี้ทำการ ใส่ ฐานไฮดรอลิกหลังนะครับ เพื่อยกผานนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่คือกระบอกไฮดรอลิกนะครับ แต่สำหรับยกผานหลังนะครับ ผานไถนะครับ ครับ ที่ เอฟ ซี ผู้สนใจได้สอบถามเข้ามานะครับว่า ช่างเฮ็ดรถนั่งขับนี่ เฮ็ดราคาเท่าไหร่นะครับ ผมก็สิตอบจังซี่นะครับ ช่างว่าจังซี่นะครับ หางกับหัวนี่นะครับ หัวเครื่องนี่ครับ นี่ครับเป็นของลูกค้านะครับ ช่างแค่รับแค่ดัดแปลงนะครับ ราคาดัดแปลง ห้าหมื่นห้านะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ในคลิปนี้ผมสิตอบคำถามของ เอฟ ซี ที่ ถามเขาดูๆนะครับ ตามที่ผมได้ เห็นใน คอมเมนต์นะครับ นี่คือ ราคาที่ ช่างรับประกอบนะครับ ดัดแปลงนะครับ
ช่างบ่ได้เฮ็ดขายครับ
ช่างบ่ได้เฮ็ดขายนะครับ ช่างคือว่ารับเอารถมา ดัดแปลงให้เป็นนั่งขับนี่ รับเฉพาะแต่ตัวดัดแปลงนะครับ ราคาห้าหมื่นห้านะครับ พร้อมใช้งานนะครับ
อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่กับช่างหมด
แมนครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเป็นของช่างนะครับ ราคาห้าหมื่นห้าเนี่ยนะครับ ลูกค้าเพียงแต่เอานำ รถ นำ หางมา ให้ช่าง ประกอบให้นะครับ มาผลิตให้นะครับ ลูกค้าที่สนใจก็ สอบถามเข้ามา หลายรายนะครับ ก็ผมเลยสิบอกให้ฮู้พร้อมๆกันนะครับ ทั้ง เอฟ ซี ทั้ง ลูกค้าใหม่นะครับ ที่อยากเฮ็ดเป็นนั่งขับนะครับ
โครงกับเครื่องนี่คือของลูกค้า
นั่นฟังครับ โครงกับเครื่องเป็นของลูกค้านะครับ ที่ สั่งเว้าสู่ฟังนะครับ ช่าง
สร้าง สร้างรับดัดแปลงให้ซื่อๆราคาห้าหมื่นห้าครับ
อืม อืม นี่คือพร้อมจบนะครับ พร้อมจบในที่นี้หมายถึงว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับ ราคาห้าหมื่นห้า ช่างรับผลิตเป็นคันนะครับบ่แม่น เฮ็ดเป็นชิ้นงานส่งนะครับ เพราะว่า คันบ่เห็น ตัวรถบ่เห็นโครงสร้างรถ ก็ผลิตให้บ่ได้นะครับ ช่างรับจบงานแบบ มีตัวรถนะครับ มา ช่างก็รับประกอบให้เลยนะครับ บ่แม่นผลิตเป็นชิ้นนะครับ ลูกค้าลางคนก็ถามว่า บ่รวมเครื่อง ให้สิให้ผลิตตั้งแต่หางกับอันล้อกับผานดัน ดินหน้ากับผานหลัง มันเป็นไปบ่ได้ดอกครับ เพราะว่ามัน มันต้องมา ดึงสายพานนะครับ ดึงสายพานวัดระยะคันลูกค้าเอาไปใส่เอาเอง มันสิบ่ถูกนะครับ บ่ถือกันนะครับ แล้วก็ช่างก็บ่มี หางหยังหางมา ผลิตให้นะครับ นี่คือ ความจริงของ การผลิตรถนะครับ นั่งขับ แต่ละคัน
ถ้าถ้าเป็นของช่างเนี่ยมันจะแพงนะครับแพงกว่า แพงกว่ารับให้ ให้ลูกค้าเอาโครงกับเครื่องมา
อืม
เพราะว่าช่างจะได้คิดค่าโครงนำ
คือสิได้ยินได้ฟังเนาะครับ เอฟ ซี กับลูกค้า ที่สนใจนะครับ เพราะถ้าเอาแต่โครงของช่าง ค่าโครงดีครับ ราคามันก็สูงนะครับ ค่าโครง
เอาง่ายๆเนี่ยสิแพงกว่าลูกค้าเอามาให้ผมดัดแปลง
อืม
แต่ว่าช่างที่ได้ซื้อโครงซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างนี่ มันมันสิแพงเลยครับ มันสิตกอยู่ประมาณหกหมื่นกว่าค่าค่าโครงอีก ถ้าราคาลูกค้าเอารถมาให้ผมดัดแปลงนั่นมันก็จะอยู่ที่ห้าหมื่นห้าถ้าโครงเป็นของช่าง ผมตีไปหกหมื่นห้าครับ
เพิ่มอีกหมื่นหนึ่งว่าซั่นเถาะ
เพิ่มอีกหมื่นหนึ่งค่าโครงครับโครงก็หมื่นกว่าบาทแล้ว
อืม เบ็ดเสร็จหกหมื่น
หกหมื่นห้า
ห้า ถ้าให้ประกอบให้แต่โครงแม่นบ่
เอาแต่โครงบ่มีเครื่อง
อ๋อบ่
หกหมื่นห้า
บ่มีเครื่องหกหมื่นห้า
ถ้าพร้อมเครื่องนำนี่แสนสอง
อืม อ่ะ คือสิได้ยินได้ฟังกันแล้วเนาะครับเนาะ เพราะว่าช่างก็ได้
เว้าให้ฟังแล้ว
เว้าให้ฟังแล้วนะครับ
ถ้าพร้อมเครื่องนี่แสนสองถ้าเอาแต่โครงนี่หกหมื่นห้า
อืม แต่ว่าโครงนี่ก็สิได้แบบนี้เบิด
ได้ครบแบบใช้งานเลย
อ๋อ แต่ว่าเพียงแต่ไปเอา
เอายกยกเครื่องใส่ก็คือใส่ได้เลย
ยกเครื่องใส่ใส่ได้เลย
แมน
อืม แพงกว่าขึ้นไปอีก
แพงกว่าอีก
ขึ้นไปอีกหมื่นหนึ่ง
ก็แพงเนี่ยคือมันขึ้นไปนำสร้างได้ซื้อโครง
อืม เอาลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ หรือ เอฟ ซี ท่านใดสนใจ สิมักแบบใดนะครับ ต้องโทรเขาสอบถามกับช่างนะครับ เดี๋ยวผมสิถิ่มเบอร์โทรช่างไว้ให้นะครับ มีสองเบอร์นะครับ ให้บอกกับช่างโดยตรงได้เลยครับ
โทรคุยดีกว่า
โทรคุยดีกว่าครับ เพราะว่ามันจั่งสิชัวร์นะครับ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดกันต่อไปนะครับ สิมัดจำก่อนบ่หรือจั่งใดนะครับ อ่า ตอนนี้ต้องโทรคุยกับช่างนะครับ มื้อนี้ผมพามาเบิ่งระบบนะครับ ระบบยกผานหลังนะครับ ได้ตอบคำถามไปเรียบร้อยนะครับ ที่สงสัยกันนะครับ ที่อยากรู้นะครับ นี่คือระบบ ยกผานหลังนะครับ ที่สิเฮ็ดนะครับ นี่ครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ
ถ้าเขาบ่เสื่อมทับกัน มาลวดเสื่อมมันน้อยไง มันเอาทีเดียวบ่ได้หนังมันก็งามจังซี่ ถ้าเอาทีเดียว เอาทีเดียวมันก็งาม
โอ้มีแต่ของหนาๆเด็ก
เป็นหนาเลย อันนี้ล่ะเสื้อพ่อมัน
เหล็กตันล้วนๆ
ถ้าเสื่อมใหญ่เสื่อมมันก็งามถ้าเสื่อมทีเดียวถือมันก็งามจัง
นี่นะครับ เอามาใส่นะครับ ตัวตั้งผานนะครับ มาแล้ว อะไรมาแกะออกเมื่อกี้นี้นะครับ แกะจากถุงเมื่อกี้นี่ นี่นะครับ ใส่สองขางซ้อน อืม เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ผานไถเริ่ม ได้การแล้วครับ อ่าสวยงาม ตามท้องเรื่องนะ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่คือระบบ ผานหลังนะครับ ผานไถนะครับ กระบอกไฮดรอลิกจะ ติดตั้งอยู่หม้องหันนะครับ สีส้มๆนะครับ แล้วก็สิดัน ยกผานไถขึ้นนะครับ เอาแล้วก็เอาลงนะครับ เรียบร้อยนะครับ สุดยอดแล้วล่ะครับบัดนี้
อย่าไปเชื่อเขาว่าใส่สปริง ว่ามันสิดี ใส่ไปโดนแลนไปแลนมาผ่านตกตารางสปริงหลุด
<laughs>
ใส่แบบนี้ดีที่สุด
อืม แจ่มเลย ยิ่งเฮ็ดยิ่งมาตรฐานไปเรื่อย กระบอกตัวนี้นะครับ กระบอกไฮดรอลิกตัวนี้สิมาอยู่หม้องนี้นะครับ นี่นะครับสิมาอยู่หม้องนี้นะครับ และสิมี ตัวยึดตัวค้ำไว้นี่นะครับ ค้ำกระบอกไว้แล้วก็สายกัน ไฮดรอลิกก็สิลอดไปหา กระปุกไฮดรอลิกนะครับ
เถิกที่แหละ ใส่น้ำเทียมแน่พอมาวะ
<laughs>
ใส่น้ำเทียมเนี่ยบัดเสื่อมแล้ว
ทำการยึดนะครับ คือทำการยึด ตัวยก ผานนะครับ ยกผานไถนะครับ ต่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตกเด้อบาน ตกปอก ต่อไปขอมาตก
ได้ครับ
หาง
โอ้ยบ่ของมากอันนี้เฮาแล้วพอดีเหลืองว่าเว้ากับ เอื่อยหน่อย
ไว้แล้วดอก ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะ ถ่ายให้ลูกค้าเบิ่งนำ เบิ่งไว้พร้อมๆกันนะครับตอนนี้
ลูกค้า ลูกค้าที่สงสัยว่ามันคือบ่เท่ากันอย่าว่าเด้อ ลูกค้า เอฟ ซี มันเป็นสูตรมัน
บ่เท่ากันจั่งใดก็เท่ากันอยู่ตัดเหล็กก็เท่ากัน
บ่นี่แม่ลูกค้าตัวตัวไตคือยาวแต่ตัวคือสั้น
โอ้ย มันก็จั่งจั่งซี้ล่ะ มันเฮ็ดยาวกว่านี้มันก็ขัดกันเท่านั้นน่ะเปลืองเหล็กซื่อๆเนาะ ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับ ว่ามีหยังเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ